และเต็มเปี่ยมด้วยความหมาย ข้ากับเมตตาอยู่ที่นี่ในหุบเขาสีเงิน เราไม่ได้ร่ำรวย แต่เรามีความพอเพียง แสงแดดอุ่นๆที่สาดส่องกระท่อมของเรา มันคือความมั่งคั่งที่แท้จริงในสายตาของข้า ข้าเคยเชื่อว่า ความสุขคือการได้ใช้แรงกายในสวนผักของเรา การได้เห็นเมตตายิ้มในทุกเช้า และการได้วางแผนอาหารเย็นจากผลิตผลที่เราปลูกเอง ไม่มีหนี้สิน ไม่มีแรงกดดัน มีเพียงความรักที่เรียบง่าย ข้าไม่เคยต้องการมากไปกว่านี้เลย ข้าไม่เคยรู้ว่า ความโลภเป็นเพียงเงาที่รอวันเข้าครอบงำแสงสว่างในใจเรา มันเป็นเหมือนเชื้อโรคที่หลับไหล รอเพียงเสียงกระซิบเดียวที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้น ข้าไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นคนมีความทะเยอทะยานสูง แต่ในความเงียบสงบนั้น อาจมีความว่างเปล่าซ่อนอยู่ลึกๆ ที่ทำให้จิตใจ